บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เงากระบี่ดาราสิบล้านดาบ ทันทีที่คำพูดของจีคิงลินดังขึ้นทุกคนรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความผันผวนของออร่าที่ปะทุออกมาจากจีคิงลิน ออร่านี้น่ากลัวราวกับภูเขาไฟระเบิดยิ่งไปกว่านั้นเส้นแสงพร่างพราวยังคงริบหรี่ทั่วร่างกายของจีคิงลิน จีคิงลินจ้องมองที่เช่นแรนและคว้าอากาศที่ว่างเปล่าตรงหน้าเขา วินาทีต่อมาออร่าที่แหลมคมก็ปะทุขึ้น ทุกคนเห็นดาบยาวปรากฏขึ้นในมือของจีคิงลินอย่างชัดเจน ดาบมีขนาดประมาณดาบธรรมดาแต่มีสีดำสนิทและประดับด้วยดวงดาว เมื่อมองแอลวอบอเดียวใครๆก็คิดว่าดาบเล่มนี้สวยงามมาก ยิ่งกว่านั้นทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันแหลมคมที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ทุกคนรู้ว่าดาบในมือของจีคิงลินนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในขณะที่เขาถือดาบอยู่ในมือออร่าที่เปล่งออกมาทั่วทั้งร่างกายของจีคิงลินก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า ในขณะนี้จีคิงลินถือดาบยาวไว้ในมือและจ้องมองที่เช่นแรน จากนั้นดาบก็ฟันลงมา แตกแตกแตกเครื่องหมายตัวหนอน ขณะที่จีคิงลินเหวี่ยงดาบเสียงที่แตกเป็นเสียงเสียงก็ดังมาจากท้องฟ้า และการเคลื่อนไหวของดาบของเขาดูเหมือนจะถูกนำทางโดยท้องฟ้า ดวงดาวพร่างพราวบนท้องฟ้าริบหรี่อย่างรวดเร็ว ขณะที่จีคิงลินโบกดาบของเขาพวกเขาก็รวมตัวเป็นเงาดาบในอากาศ เงาดาบพร่างพราวและประดับประดาด้วยดวงดาว ดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของดาบของจีคิงลินนั้นน่ากลัวพอๆกับระดมดวงดาวนับพัน สิ่งที่เกินจริงที่สุดคือทุกคนรู้สึกถึงความผันผวนที่อันตรายอย่างยิ่งในเงาดาบที่พร่างพราว ความผันผวนที่เป็นอันตรายนี้ทำให้ผู้ฝึกฝนถอยหนีโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว ฟอ นี่คือจีคิงลินที่จริงจัง แม้ว่าดาบดังกล่าวจะยังไม่ลงสู่พื้น แต่ฉันก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความผันผวนของออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก ยากที่จะจินตนาการว่าพลังของดาบของเขาจะน่ากลัวเพียงใด ฉันรู้แล้วเหตุผลที่จีคิงลินถูกบังคับให้กลับมาตอนนี้ต้องเป็นเพราะเขาประเมินศัตรูของเขาต่ำเกินไป ตอนนี้เขาพยายามเต็มที่แล้ว ฉันต้องการดูว่าเช่นแรนจะต้านทานดาบนี้ได้อย่างไร แม้ว่าทั้งสองคนจะเป็นอัจฉริยะระดับแนวหน้า แต่ก็ยังมีความแตกต่างในการฝึกฝนเช่นแรนจะต้องพ่ายแพ้ให้กับจีคิงลินอย่างแน่นอนในครั้งนี้ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ภายใต้การอภิปรายของผู้ปลูกฝังโดยรอบ ดาบยาวที่ควบแน่นจากดวงดาวนับพันฟันลงมาที่เช่นแรนราวกับว่ามันต้องการทำลายโลก เมื่อดาบล้มลงพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็แพร่กระจายอย่างบ้าคลั่ง พื้นที่ที่เงาดาบเคลื่อนผ่านยังคงแตกเป็นเสี่ยงๆไม่สามารถต้านทานพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยออกมาจากดาบนี้ได้ ในขณะนี้เมื่อเช่นแรนรู้สึกถึงออร่าที่น่าสะพรึงกลัวที่เปล่งออกมาจากเงาดาบเขาดูจริงจัง ต้องบอกว่าจีคิงลินไม่ได้อ่อนแอที่จะกลายเป็นหนึ่งในสามดาวซีดของเอมปีรีนซอสเซ็ก ในขณะที่เขากำลังคิดดาบยาวก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาด้วย เงาดาบสั่นไหวและกลายเป็นเจตนาดาบเย็น ความตั้งใจของดาบหมุนตัวและเงาของดาบยังคงกลั่นตัวอยู่ข้างหลังเช่นแรน ในเวลาเดียวกันดาบยาวของเช่นแรนในมือของเขาแทงขึ้น เช่นเดียวกับที่เช่นแรนทำทั้งหมดนี้ดาบยาวก็คำรามและเคลื่อนไหวทันที เดิมทีมีเงาดาบเพียงหนึ่งโหลหรือมากกว่านั้นที่ควบแน่น แต่ในพริบตาพวกมันกลายเป็นหนึ่งร้อยพันและหมื่น ในที่สุดท้องฟ้าทั้งหมดก็เต็มไปด้วยเงาดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดหนาแน่นจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของพวกมัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความผันผวนของออร่าที่ปล่อยออกมาจากเงาดาบเหล่านี้น่ากลัวมาก ในขณะนี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ท้องฟ้า ทุกคนเห็นเงาดาบที่ห่อหุ้มด้วยดวงดาวนับพันตกลงมาอย่างรวดเร็วและเงาดาบนับหมื่นด้านล่างก็พุ่งสูงขึ้นและพุ่งเข้าหาเงาดาบดวงดาว กราวเงาดาบแรกปะทะกับเงาดาบที่เต็มไปด้วยดวงดาวและเสียงกริ่งเสียดหูก็ดังขึ้นทันที ขณะที่พวกเขาปะทะกันเห็นได้ชัดว่าเงาดาบแตกเป็นเสี่ยงๆในทางกลับกันเงากระบี่ดวงดาวไม่ได้ช้าลง อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นขณะที่ดวงดาวกระพริบและเงาของดาบลอยอยู่ในอากาศเงาของดาบนับพันที่อยู่ด้านล่างก็ส่งเสียงหวีดหวิวไปทางเงาดาบที่เต็มไปด้วยดวงดาว เสียงดังเสียดหูกลายเป็นเสียงเดียวในโลกในขณะนี้ ภายใต้เสียงที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เงาดาบจำนวนนับไม่ถ้วนปะทะกับเงาดาบที่เต็มไปด้วยดวงดาวและแตกเป็นเสี่ยงๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าเจตนาของดาบอันน่าสะพรึงกลัวที่เปล่งออกมาโดยเงาดาบแห่งดวงดาวนั้นทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แต่การโจมตีของเช่นแรน ก็ได้ควบรวมเงาดาบนับพันเข้าด้วยกันดังนั้นหลังจากการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในที่สุดแสงที่ปล่อยออกมาจากเงาดาบดวงดาวก็จางลงมาก แคร้งแคร้งสามารถได้ยินเสียงชุดอื่นได้เงาดาบที่เหลือพุ่งไปข้างหน้าท่ามกลางเสียงที่เสียดแทงหูอย่างต่อเนื่องมีใครเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในที่สุดเงาดาบดวงดาวก็ไม่สามารถต้านทานการปะทะได้และถูกแทงทะลุ ช่วงเวลาที่มันถูกเจาะทะลุจีคิงลินซึ่งอยู่ด้านล่างถอยหลังไป สอง สาม เก้า เจตนาฆ่าบนใบหน้าของเขารุนแรงมากทันทีหลังจากนั้นจีคิงลินก็ไม่ลังเลเลยเขาถือสตาร์ซอสและรีบไปหาเช่นแรน ทันใดนั้นออร่าที่แหลมคมก็ปะทุออกมาจากกร่างของจีคิงลิน และดาบของเขาก็เล็งไปที่ใบหน้าของเช่นแรน แม้ว่าจีคิงลินจะเร็วมากแต่ปฏิกิริยาของเช่นแรนก็ไม่ได้ช้าเช่นกัน ขณะที่จีคิงลินแทงดาบยาวของเช่นแรนในมือของเขาก็แทงออกมาเช่นกัน กราวดาบทั้งสองปะทะกันทำให้เกิดเสียงที่เสียดหูอีกครั้ง หลังจากการชนกันไม่นานทั้งสองก็แยกจากกันอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้าหากันอีกครั้ง ต่อไปทุกคนสามารถเห็นเงาสองเงากระพริบอย่างรวดเร็วก่อนที่จะชนกัน ทุกครั้งที่พวกเขาปะทะกันจะได้ยินเสียงประกายไฟและเสียงกระทบกันดังเสียดหู การปะทะกันระหว่างเช่นแรนและจีคิงลินนั้นรุนแรงมาก อย่างไรก็ตามผู้ฝึกฝนโดยรอบสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเห็นได้ชัดว่าเช่นแรนกำลังปราบปรามจีคิงลินในการปะทะกันที่รุนแรงนี้ เมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้ทุกคนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ ว่ากันว่าจีคิงลินประมาทในการชนหมัดก่อนหน้านี้เมื่อเขาถูกบังคับให้ถอยกลับ แต่แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้จีคิงลินจริงจังแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังถูกเช่นแรนปราบปรามอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ผู้คนนับไม่ถ้วนตกใจกับความแข็งแกร่งของเช่นแรนที่ได้แสดงออกมา ภายใต้ความแตกต่างอย่างมากในการฝึกฝนเขาปราบปรามจีคิงลินอย่างเลวร้ายสิ่งนี้ทำให้ผู้ฝึกฝนตกใจ ทันใดนั้นเมื่อร่างทั้งสองปะทะกันอย่างรวดเร็วดังก้องบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดร่างกายศักดิ์สิทธิ์ดาราดังก้องเช่นแรนและจีคิงลินปะทะกันอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามภายใต้การปะทะกันจู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือการชนไม่ได้มาจากการชนแต่มาจากท้องฟ้าเบื้องบน ด้วยเสียงโครมครามทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าท้องฟ้าที่มืดแต่เดิมนั้นมืดสนิทในขณะนี้ ความมืดมิดปกคลุมท้องฟ้าดวงดาวพร่างพรายค่อยๆปรากฏขึ้น ในตอนแรกมีดวงดาวเพียงร้อยดวงที่ริบหรี่แต่ในพริบตาจำนวนดาวก็เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นดวงในทันทีและพวกมันกระจายเต็มท้องฟ้า สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงยิ่งกว่านั้นคือดวงดาวที่แน่นขนาดเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ เมื่อดวงดาวเคลื่อนไปทุกคนขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้น ดวงดาวกำลังเคลื่อนที่จริงหรือ ไม่ ดูสิดวงดาวที่กำลังเคลื่อนที่ดูเหมือนจะกลายร่างเป็นร่างไปแล้ว โอ้ จริงสิ ว่ากันว่าจีคิงลินมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงดาว เป็นไปได้ไหมว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่เขาเปิดใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงดาว ดูเหมือนว่าจีคิงลินอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากเขาได้ริเริ่มที่จะเปิดใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้ว ในขณะที่จีคิงลินเปิดใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขา ในความคิดของฉันการต่อสู้ครั้งต่อไปควรจะจบลงในไม่ช้า ถูกต้องจีคิงลินผู้เปิดใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเช่นแรนจะไม่เป็นคู่ของเขาอย่างแน่นอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เดิมทีมันเป็นการปะทะกันแต่จู่ๆจีคิงลินก็ใช้ Star Divine Body สิ่งนี้ทำให้ผู้ชมนับไม่ถ้วนตกตะลึง ในทำนองเดียวกันพวกเขายังรู้ว่าจีคิงลินโกรธมากในเวลานี้ เขาต้องการใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อฆ่าเช่นแรน ตามที่คาดไว้ขณะที่จี้ชิงหลินใช้ร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขา ซึ่งแต่เดิมเขาเสียเปรียบก็ระเบิดออร่าสูงตระหง่าน สถานการณ์ที่ถูกระงับในตอนแรกกลายเป็นการปราบปรามในทันที เช่นแรนถูกระงับและสูญเสียพื้นดินอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันเงาที่ควบแน่นจากดวงดาวหลายพันล้านดวงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนในที่สุด มันเป็นเงาเป็นเงาขนาดใหญ่อย่างหาที่เปรียบมิได้ เงาถูกควบแน่นจากดวงดาวนับพันและยืนอยู่บนท้องฟ้าเหมือนเจ้านายของมัน รูปร่างที่สูงใหญ่ของมันตราตรึงในใจของทุกคน เมื่อผู้ฝึกฝนเห็นสิ่งนี้ใจของพวกเขาสั่นสะท้านและรู้สึกกลัวอย่างอธิบายไม่ได้ ในเวลาเดียวกันด้านหลังจีคิงลินดวงดาวก็กระพริบเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของจีคิงลิน ในระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นผลให้เช่นแรนถูกกระแทกทันทีจากการชนกับจีคิงลิน เมื่อเห็นว่าเช่นแรนถูกบังคับกลับการแสดงออกของจีคิงลินก็เปลี่ยนไปและรอยยิ้มที่น่ากลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เศร้าหมองของเขา เขาจ้องไปที่เช่นแรนอย่างแน่วแน่ไม่เปิดโอกาสให้เขาหายใจเขายกมือขึ้น ดาวตกสองคำออกมาจากปากของเขา ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นในท้องฟ้า เสียงคำรามอันน่าสยดสยองดังขึ้นอย่างบ้าคลั่งทำให้โลกสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็วและแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง ความว่างเปล่ายังคงแตกเป็นเสียงภายใต้การสั่นสะเทือนนี้และกลายเป็นความว่างเปล่า ในเวลาเดียวกันทุกคนเห็นดาวพร่างพรายพร่างพรายบนท้องฟ้าอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือดาวดวงนั้นตกลงมาอย่างรวดเร็ว ออร่าที่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดปะทุขึ้นทันที และสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ในขณะนี้ผู้ฝึกฝนด้านล่างไม่ลังเลเลยและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทีละคน พวกเขากลัวว่าเมื่อดาวดวงนี้ตกลงมา คลื่นกระแทกจะน่ากลัวเกินไปแม้ว่าพวกเขาจะถอยกลับพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ และทำได้เพียงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเท่านั้น ในทำนองเดียวกันเมื่อเชนเบชวนและเซี่ยวฮันเห็นฉากนี้พวกเขาก็ยิ้มและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ตามความเห็นของพวกเขาการโจมตีของจีคิงลินในครั้งนี้จะฆ่าเช่นแรนได้อย่างแน่นอน ในขณะที่ทุกคนกำลังลอยขึ้นไปในอากาศเช่นแรนซึ่งถูกบังคับกลับทำให้ร่างกายของเขามั่นคงและเงยหน้าขึ้นมองดวงดาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า โดยไม่ลังเลใดๆเขาเปิดใช้งาน Azure Dragon Transformation แรง เขาใช้การแปลงร่างมังกรฟ้าและเสียงคำรามของมังกรที่แยกหูก็ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าทันที ภายใต้ปรากฏการณ์เหล่านี้ที่เต็มท้องฟ้าเช่นแรนกลายเป็น Azure Dragon ที่แข็งแรง เมื่อเห็นว่าเช่นแรนกลายเป็น Azure Dragon แล้วจีคิงลินก็หัวเราะเยาะ พึ่งถ้านายแปลงร่างได้ละการโจมตีของฉันครั้งนี้จะฆ่านายแน่ ทันทีที่จีคิงลินพูดจบทุกคนก็ประหลาดใจหลังจากที่เช่นแรนแปลงร่างเป็น Azure Dragon เขาก็พุ่งเข้าหาดวงดาวที่ตกลงมา เขากำลังทำอะไร เช่นแรนไม่รู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยออกมาจากดวงดาวที่ร่วงหล่น แม้ว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของเช่นแรนจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่เขาก็เลือกที่จะพุ่งไปข้างหน้าเมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้ ไม่ต่างอะไรจากการต่อสู้กับความตายใช่ไหม ในความคิดของฉันเช่นแรนเห็นได้ชัดว่าเป็นคนหยิ่งยโสฉันจำได้ว่าเขาเอาชนะกูชูเจ้ด้วยการโจมตีครั้งนี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการใช้การโจมตีเช่นนี้เพื่อจัดการกับจีคิงลิน เป็นไปไม่ได้การโจมตีของจีคิงลินครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด หากเช่นแรนกล้าที่จะประมาทเขาจะต้องตายที่นี่อย่างแน่นอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ในขณะที่การอภิปรายนับไม่ถ้วนยังคงดำเนินต่อไปเช่นแรนได้รีบไปหาดาวที่ตกลงมาแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเช่นแรนพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจู่ๆปากของมังกรก็เปิดออกแอร์และลมหายใจนิรันดร์อันกว้างใหญ่ก็แผ่กระจายและควบแน่นออกมาจากปากของมัน Eternal Breath นี้กลายเป็นลูกบอลแสงพราวทันที ลูกบอลแห่งแสงขยายใหญ่ขึ้นอย่างไร้ขอบเขตในปากของเช่นแรนและมีกลิ่นอายของความต้องการที่จะทำลายโลก และความเร็วที่ลูกบอลแห่งแสงนี้ควบแน่นและเบ่งบานนั้นเกินจินตนาการของทุกคน ในชั่วพริบตาท้องฟ้าที่เคยมืดมิดแต่เดิมก็กลายเป็นท้องฟ้าที่สดใสเมื่อลูกบอลแสงควบแน่น นี่เป็นเหมือนการเผชิญหน้าระหว่างความมืดและแสงสว่าง อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาแสงสว่างก็กลืนกินความมืด ลูกบอลแสงในปากของเช่นแรนก็พุ่งเข้าหาอุกกาบาตขนาดใหญ่มากเช่นกัน ภายใต้การจ้องมองของผู้คนนับไม่ถ้วน ลูกบอลแสงขนาดมหึมานั้นปะทะกับดวงดาวที่กว้างใหญ่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกคนคิดก็คือการปะทะกันระหว่างทั้งสองไม่ได้ก่อให้เกิดการระเบิดตามที่คาดไว้ โลกเงียบแทน ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามลูกบอลแสงบนท้องฟ้าและอุกกาบาตที่ชนกันนั้นตราตรึงอยู่ในสายตาของทุกคนอย่างชัดเจน ความเงียบนี้ไม่นาน กระทันหัน ตุ๊ด บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดาวตกฟ้าถล่ม ตุ๊ด ทันใดนั้นเสียงระฆังยามเช้าและเสียงกลองยามเย็นก็ระเบิดขึ้นบนท้องฟ้า ด้วยเสียงดังโครมครามคลื่นกระแทกของหายนะก็กระจายไปทุกทิศทุกทางทันที ในเวลาเดียวกันหายนะก็ถาโถมเข้ามาและความว่างเปล่าก็แตกเป็นเสียงเสียงท้องฟ้าเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในความเป็นจริงดินแดนลึกลับทั้งหมดเริ่มไม่มั่นคงเล็กน้อย ราวกับว่ามันจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามแม้ในด้านนี้ภายใต้ปรากฏการณ์หายนะที่เกิดขึ้นเต็มท้องฟ้า สายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่การปะทะกันบนท้องฟ้า เสียงดังโครมครามมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่าลูกบอลแห่งแสงกำลังจะก่อตัวเป็นรูในลักษณะที่ทำลายล้าง จากนั้นมันก็ก่อตัวขึ้นและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้ร่างที่ควบแน่นจากดวงดาวแตกเป็นเสี่ยงๆ ขณะที่ร่างแตกเป็นเสี่ยงๆจี้ชิงหลินซึ่งอยู่ด้านล่าง พอฟอฟอ หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสจีคิงลินก็กระอักเลือดออกมาและใบหน้าของเขาก็ซีดราวกับกระดาษ ร่างกายของจีคิงลินถอยหลังอย่างควบคุมไม่ได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป จีคิงลินใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาในการใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาและการโจมตีของเช่นแรนเพื่อทำลายร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขา ในพริบตาจีคิงลินได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อผู้ฝึกฝนในท้องฟ้าเห็นฉากนี้ พวกเขาตกตะลึงและอ้าปากกว้างราวกับว่าพวกเขาตกใจจนสุดขีด พวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่อซูเรดราก้อนขนาดใหญ่บนท้องฟ้าความตกใจในดวงตาของพวกเขารุนแรงขึ้น อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความแข็งแกร่งของเช่นแรนไม่ได้แสดงออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัวเกินไปสักหน่อยหรือ นั่นคือจีคิงลินซึ่งอยู่ในระดับที่เก้าของอาณาจักรแห่งแสงสว่าง ยิ่งกว่านั้นเขาใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเช่นแรนใช่หรือไม่ โอ้พระเจ้าหมายความว่าเรื่องนี้กำลังจะจบลงแล้ว ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมเช่นแรนจึงรวมเชนเบชวนและเซี่ยวฮันเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นปรากฏว่าเขามีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง จีคิงลินก็กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับเช่นแรนเมื่อรวมกับกูชูเจ้ โจซีรันและเชอลิงเฟงอาจกล่าวได้ว่าอัจฉริยะทั้งหมดในภาคใต้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเช่นแรน หลังจาก East Sea Mystic Realm สิ้นสุดลงเช่นแรนจะกลายเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคใต้ทั้งหมดอย่างแน่นอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เสียงตกใจดังมาจากทุกทิศทุกทาง ทุกคนมองไปที่เช่นแรนด้วยความตกใจอย่างมากในสายตาของพวกเขา แม้ว่าเลเคียนเหรินจะมองไปที่เช่นแรนจากระยะไกลเปลือกตาของเขาก็กระตุกอย่างบ้าคลั่ง ครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่ในอาณาจักรลึกลับฟอลเลนฟีนิกซ์ฮิลเช่นแรนได้แสดงพลังอันทรงพลังของเขา เขาคิดว่าหลังจากผ่านไปสองเดือน ช่องว่างระหว่างเขากับเช่นแรนจะลดลงแต่เขาไม่คาดคิดว่าเช่นแรนจะมีอำนาจมากขนาดนี้หลังจากผ่านไปสองเดือน ในขณะเดียวกันเลเคียนเหรินก็โกรธเล็กน้อยเช่นกันเขามักจะพูดว่าเขาเป็นอัจฉริยะแต่เมื่อเทียบกับเช่นแรนตอนนี้ชื่อเสียงของเขาในฐานะอัจฉริยะนั้นเกินจริงเกินไป เชนเบชวนและเซี่ยวฮันก็ไม่เชื่อเช่นกัน ทั้งสองคนเห็นเช่นแรนเอาชนะร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ของจีคิงลินด้วยวิธีการครอบงำดังกล่าวทั้งสองมองหน้ากันและเห็นเจตนาฆ่าในดวงตาของกันและกัน ตอนนี้พวกเขาต้องการโจมตี อย่างไรก็ตามการโจมตีตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดที่สุดอย่างชัดเจน พวกเขาต้องรอจีคิงลิน เมื่อจีคิงลินโจมตีอีกครั้งพวกเขาจะมีโอกาสโจมตีเช่นแรนเท่านั้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทั้งสองคนมองไปที่จีคิงลินในเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุดหากร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกทำลาย มันจะขึ้นอยู่กับระดับของการบาดเจ็บของจีคิงลิน หากเขาสูญเสียกำลังรบเพราะเหตุนี้ พวกเขาจะไม่โจมตีเช่นแรนแน่นอน ภายใต้การจ้องมองของพวกเขาจีคิงลินทำให้ร่างกายของเขามั่นคงและเช็ดเลือดออกจากมุมปากของเขา เขาจ้องมองที่เช่นแรนในอากาศด้วยความเกลียดชังในดวงตาของเขา สำหรับจีคิงลินเขาเสียเปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ เขาใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขา แต่เขาถูกระงับโดยเช่นแรนนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด เขานึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าตอนนี้เช่นแรนมีพลังเพียงใด เดิมทีเขาต้องการดึงดูดผู้ฝึกฝนจำนวนมากในครั้งนี้เพื่อให้พวกเขาเป็นพยานว่าเขาฆ่าเช่นแรน อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดหวังว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นเช่นนี้ จีคิงลินไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ อาทันใดนั้นจีคิงลินที่โกรธแค้นก็คำรามใส่เช่นแรน เช่นแรน ฉันต้องการให้คุณตาย ด้วยเสียงคำรามจีคิงลินหันมือของเขา ชอวัดเฉวียน ทันทีที่จีคิงลินหันมือของเขาทุกคนรู้สึกว่าท้องฟ้าสั่นสะเทือน และความว่างเปล่าโดยรอบเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆ ในความเป็นจริงมีรัศมีที่ริบหรี่บนท้องฟ้า รัศมีที่ริบหรี่ราวกับสวรรค์เขย่าโลกนี้ ช่วงเวลาที่ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวนี้แผ่กระจายออกไป ทุกคนเห็นได้ชัดว่าจีคิงลินหยิบสิ่งของสี่เหลี่ยมที่ดูเหมือนตราประทับหยกออกมา มันเป็นสีขาวสนิทและรัศมีอันกว้างใหญ่ยังคงแผ่กระจายไปทุกทิศทุกทาง นี่คือตราประทับพลิกสวรรค์ที่จีคิงลินพบที่ทางเข้าถ้ำ ในตอนนั้นเขาได้ทิ้งผนึกพลิกสวรรค์ไว้เบื้องหลังเผื่อว่าเขาจะเจอศัตรูที่ทรงพลังเมื่อเขาเข้าสู่อาณาจักรลึกลับในอนาคต เมื่อก่อนมันก็แค่เพื่อความปลอดภัย แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะใช้มันในครั้งนี้ และมีเป้าหมายไปที่คนที่มีระดับพลังยุทธต่ำกว่าเขามาก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ความโกรธในใจของจีคิงลินก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ในเวลาเดียวกันเขาฉีดพลังทางจิตวิญญาณเข้าไปใน Heaven Flipping Seal ในมืออย่างบ้าคลั่ง ด้วยการฉีดพลังงานทางจิตวิญญาณตราประทับพลิกสวรรค์เริ่มเปล่งแสงที่พราวมาก ภายใต้แสงนั้นมีกลิ่นไอโบราณที่กว้างใหญ่ไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง ออร่านี้แผ่กระจายออกไปทำให้ผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนรู้สึกราวกับว่าท้องฟ้าถล่มลงมา เป็นเพราะความรู้สึกของการทำลายล้างที่แผ่ซ่านไปทั่วทำให้ผู้ฝึกฝนทุกคนในท้องฟ้าตกตะลึง แสงนับพันส่องประกายบนท้องฟ้าลำแสงดั้งเดิมเริ่มแผ่ขยายอย่างบ้าคลั่ง กระทันหัน แตก เสียงที่คมชัดดังขึ้นในหูของทุกคน เมื่อมีเสียงดังขึ้นท้องฟ้าก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในขณะนี้ทุกคนเห็นว่าท้องฟ้ากำลังเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆท้องฟ้าที่บดบังท้องฟ้าและบดบังดวงอาทิตย์กำลังจะตกในขณะนี้ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนตกตะลึง พอท้องฟ้าพังทลาย ฉันเห็นอะไรหรือเปล่าท้องฟ้ากำลังถล่มหรือเปล่า จีชิงลินถือสมบัติธรรมชนิดใดที่สามารถทำให้ท้องฟ้าถล่มได้ แม้ว่าเราทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่การล่มสลายที่แท้จริงของท้องฟ้า แต่สมบัติธรรมในมือของจีคิงลินจะต้องถึงระดับของราชาจึงจะสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ สมบัติธรรมระดับราชาและมันมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ ยากที่จะจินตนาการว่าพลังต่อไปจะน่ากลัวขนาดไหน บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จี้ชิงหลินร้องขอความช่วยเหลือ แตก มีเสียงดังโครมครามบนท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เดิมลอยอยู่สูงบนท้องฟ้าพังทลายลงเมื่อจีคิงลินใช้ Heaven Flipping Seal ท้องฟ้าสั่นสะเทือนและทุกอย่างก็พังทลายลง ครั้งนี้ปรากฏการณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ปกคลุมอาณาจักรลึกลับทั้งหมด คลื่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดถาโถมเข้าใส่ ผู้ฝึกฝนทั้งหมดที่อยู่รอบๆหวาดกลัวและใบหน้าของพวกเขาทั้งหมดแสดงความตื่นตระหนกและหวาดกลัว ในขณะนี้ผู้ฝึกฝนโดยรอบไม่ลังเลเลยและหลบหนีด้วยความระส่ำระสาย เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ พวกเขานึกไม่ออกเลยว่าพลังทำลายล้างจะก่อตัวเป็นเช่นไรต่อไป ในทำนองเดียวกันเมื่อเชนเบชวนโจมตีเซี่ยวฮันก็ถอยกลับไปสองสามครั้ง อย่างไรก็ตามแม้ว่าทั้งสองคนจะถอยห่างแต่พวกเขาก็รักษาระยะห่างจากเช่นแรน แม้ว่าการโจมตีของจีคิงลินจะน่ากลัวมากแต่เพื่อความปลอดภัยพวกเขาต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด แม้ว่าเช่นแรนจะต้านทานการโจมตีนี้ได้ในภายหลังแต่เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน ขณะที่เช่นแรนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะโจมตี ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงจ้องมองไปที่เช่นแรน ในทำนองเดียวกันทุกคนต่างจ้องมองไปที่เช่นแรน พวกเขาทั้งหมดต้องการเห็นว่าเช่นแรนสามารถต้านทานการโจมตีที่น่ากลัวจากจีคิงลินได้อย่างไร ในขณะนี้ทุกคนเห็นว่าเช่นแรนซึ่งแต่เดิมมีร่างของอซูเรดรากอนได้เปลี่ยนเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งมังกร พื้นผิวของมันถูกปกคลุมด้วยเกล็ดและพลังงานที่ผันผวนอย่างน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งยังคงเปล่งออกมาจากร่างกายของมัน เช่นแรนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่สั่นสะเทือนและรีบเร่งเหมือนเมื่อก่อน เมื่อเห็นฉากนี้ผู้ฝึกฝนในระยะไกลดูงงงวย ท้ายที่สุดการโจมตีครั้งนี้รุนแรงกว่าการโจมตีที่จีคิงลินเคยใช้ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ไหมว่าเช่นแรนต้องการต่อต้านการโจมตีครั้งนี้เหมือนเมื่อก่อน นี่มันไม่สมจริงไปหน่อยเหรอ ภายใต้การจ้องมองที่ตกตะลึงของทุกคนเช่นแรนก็เข้าใกล้ท้องฟ้าที่ตกลงมามากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้ออร่ามหึมาที่ปะทุออกมาจากร่างของเช่นแรนกลายเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัว ในเวลาเดียวกันเช่นแรนยื่นมือออกมาและเส้นเลือดสีน้ำเงินของมังกรของเขาก็ปูดออกมาจู่ๆ พลังอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ทุกคนรู้สึกไม่เชื่อตุ๊ดในขณะนั้นเองพวกเขาได้ยินเสียงอู้อี้ ด้วยเสียงทุกคนเห็นมือของเช่นแรนวางอยู่ใต้ท้องฟ้าอย่างชัดเจน ท้องฟ้าซึ่งแต่เดิมตกลงมาอย่างรวดเร็วนั้นถูกต่อต้านโดยความแข็งแกร่งของเช่นแรนและหยุดร่วงหล่น เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนตกตะลึง โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้น เช่นแรนปิดกั้นการโจมตีนี้ด้วยกำลังของเขาเอง มันยากที่จะจินตนาการว่าความแข็งแกร่งของเช่นแรนนั้นน่ากลัวเพียงใดที่จะต้านทานการโจมตีด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเอง ดูสิเช่นแรนกำลังทำอะไร ในขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมองที่เช่นแรนทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นลูกศรลอยออกมาจากร่างกายของเขา ทันทีที่ลูกศรปรากฏขึ้นออร่าที่แหลมคมไม่มีที่สิ้นสุดก็ปะทุขึ้นทันที และลูกศรนี้คือสิ่งที่เชอลิงเฟงหยิบออกมาก่อนหน้านี้ เมื่อลูกศรปรากฏขึ้นมันผิวปากไปทางจีคิงลินในระยะไกลภายใต้การกระตุ้นของพลังงานทางจิตวิญญาณของเช่นแรน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไปเดิมทีเช่นแรนต่อต้านการล่มสลายของท้องฟ้าแต่ทันใดนั้นเขาก็โจมตีจีคิงลินไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแม้แต่จีคิงลินเองก็ไม่ตอบสนอง ในขั้นต้นเขาคิดว่าเช่นแรนได้ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาเพื่อต้านทานท้องฟ้าที่ตกลงมา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าเช่นแรนจะยังคงมีความสามารถในการโจมตี โดยเฉพาะอย่างยิ่งออร่าที่แหลมคมที่ปล่อยออกมาจากลูกศรทำให้การแสดงออกของจีคิงลินเปลี่ยนไป โดยไม่ลังเลใดๆเขารีบละทิ้งการควบคุมท้องฟ้าและหมุนเวียนพลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาเพื่อสร้างการป้องกันที่เหมือนโล่ต่อหน้าเขา ทันทีที่การป้องกันควบแน่นลูกธนูก็พุ่งเข้ามา ปัง ลูกศรลงที่การป้องกันด้วยเสียงอันดังสนั่น ด้วยเสียงที่อู้อี้เห็นได้ชัดว่าร่างกายทั้งหมดของจีคิงลินถูกบังคับให้ถอยหลังไปสองสามก้าว โชคดีที่การป้องกันข้างหน้าเขาไม่แตกสลาย อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นเมื่อพลังของลูกธนูปะทุขึ้นรอยร้าวปรากฏขึ้นในการป้องกันที่เปิดใช้งานโดยจีคิงลินราวกับว่ามันจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ จีคิงลินเหงื่อออกมากและสถานการณ์ไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นในระยะใกล้เช่นนี้เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่บรรจุอยู่ในลูกศรจีคิงลินเชื่อว่าตราบใดที่การป้องกันของเขาพังทลายเขาจะต้องถูกฆ่าตายทันที ในช่วงเวลาวิกฤตนี้จีคิงลินไม่เต็มใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามเพื่อชีวิตของเขาเขายังคำรามใส่เชนเบชวนและเซี่ยวฮันในระยะไกล พวกนายสองคนจะไม่โจมตีกันเหรอ ทันทีที่พูดคำเหล่านี้ก็เกิดความโกลาหลขึ้น เกิดอะไรขึ้นจีคิงลินกำลังจะขอความช่วยเหลือ นี่หมายความว่าจีคิงลินไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเช่นแรนเลยไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ขอความช่วยเหลือจากเชนเบชวนและเซี่ยวฮัน โอ้พระเจ้าเช่นแรนกดดันจีคิงลินมากแค่ไหน จี้ชิงหลินเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของภาคใต้และยังเป็นหนึ่งในสามเมล็ดพันธุ์แห่งเต๋าของสำนักดาบจักรพรรดิตอนนี้เขาริเริ่มที่จะขอความช่วยเหลือจริงๆจีชิงหลินจะไม่ทำเช่นนี้อย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกกล่าวอีกนัยหนึ่งแรงกดดันที่เช่นแรนมอบให้เขาทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ในขณะที่ต่อต้านท้องฟ้าที่ตกลงมาเขายังสามารถปราบปรามจีคิงลินได้ถึงขนาดนี้เช่นแรนแข็งแกร่งเกินไป อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ครู่หนึ่งเมื่อจีคิงลินร้องขอความช่วยเหลือทุกคนก็ตกใจ ท้ายที่สุดแล้วเช่นแรนและจีคิงลินต่างก็เป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆและจีคิงลินมีข้อได้เปรียบอย่างแท้จริงในการฝึกฝน แต่ถึงอย่างนั้นจีคิงลินก็ริเริ่มที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าจีคิงลินกำลังเผชิญกับอะไรในตอนนี้ ในระยะไกลเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงคำรามของจีคิงลินเชนเบชวนและเซี่ยวฮันก็ตกใจเช่นกัน เสียงร้องขอความช่วยเหลือของจีคิงลินก็หมายความว่าความแข็งแกร่งของเช่นแรนนั้นเกินจินตนาการของพวกเขา ในทำนองเดียวกันทั้งสองคนไม่กล้าจินตนาการว่าถ้าเช่นแรนรอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้พวกเขาจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะมองขึ้นไปในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะโจมตี เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ทั้งสองก็มองหน้ากันและเห็นเจตนาฆ่าในดวงตาของกันและกัน ทั้งสองสบตากันโดยไม่ลังเล พวกเขาเดินเข้าไปใกล้เช่นแรนและจ้องมองที่เขาด้วยเจตนาฆ่า เซียวฮันพูดอย่างดุเดือดว่าเช่นแรนคุณแข็งแกร่งมาก แม้ว่ามันจะน่าละอายเล็กน้อยที่จะฆ่าคุณด้วยวิธีนี้ แต่ฉันต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการฆ่าคุณ วันนี้มึงตายแน่ ขณะที่เขาพูดพลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาถูกกระตุ้นอย่างบ้าคลั่ง ในขณะเดียวกันเชนเบชวนก็มองเช่นแรนอย่างลึกซึ้งเขาไม่ได้พูดอะไรเขามองไปที่ลิวนานจีด้านล่างที่เป็นกังวลแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นว่าลิวนานจีมองไปที่เช่นแรนเจตนาฆ่าในดวงตาของเชนเบชวนทวีความรุนแรงขึ้น เผชิญหน้ากับเช่นแรนในที่สุดเขาก็ถมน้ำลายออกมาอย่างดุเดือด เช่นแรนคุณสมควรตายจริงๆ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หัตถ์พุทธนรกเพลิงสวรรค์แผดเผาท้องฟ้า เช่นแรนคุณสมควรตายจริงๆ เชนเบชวนมองไปที่เช่นแรนและคำราม ขณะที่เขาคำรามความผันผวนของพลังงานทางวิญญาณที่น่ากลัวอย่างมากก็เริ่มเพิ่มขึ้นจากร่างกายของเขาทั้งหมด นอกจากนี้เขาจ้องมองที่เช่นแรนและสร้างตราประทับด้วยมือของเขา ขณะที่เขาสร้างแมวน้ำพื้นดินด้านล่างก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แรงสั่นสะเทือนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว และรัศมีแห่งการทำลายล้างก็แผ่ออกมาจากพื้นดิน ในเวลาเดียวกันเซียวฮานไม่ได้อยู่เฉยๆ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการฆ่าเช่นแรนดังนั้นเขาจึงไม่พลาด หลังจากจ้องมองที่เช่นแรนอย่างลึกซึ้งเขาก็เริ่มสร้างแมวน้ำด้วยมือของเขา ในขณะที่เซียวฮานกำลังสร้างผนึกกลุ่มของเปลวไฟยังคงกระโดดออกมาจากอากาศรอบๆ เมื่อเปลวเพลิงทุกดวงเริ่มพุ่งขึ้น อุณหภูมิที่สูงจนน่าสะพรึงกลัวก็แผ่กระจายไปทุกทิศทุกทาง ในพริบตากลุ่มของเปลวไฟที่อยู่เบื้องหลังเซียวฮันก็กลายเป็นทะเลเพลิง ทะเลเพลิงลุกขึ้นราวกับว่ามันต้องการจะเผาผลาญสวรรค์ ความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวที่แผ่ออกมาจากมันบิดเบี้ยวความว่างเปล่าทำให้คนเหล่านั้นเหงื่อออกมาก ในขณะนี้ปัง ปัง ปัง การระเบิดยังคงมาจากพื้นดินด้านล่าง เมื่อเสียงระเบิดดังขึ้นหลุมขนาดใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคน หลุมนั้นปล่อยออร่าที่กลืนกินโลกซึ่งทำให้ใครก็ตามรู้สึกวิงเวียนได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เชนเบชวนมองอย่างลึกที่เช่นแรนและพูดด้วยเจตนาฆ่า พระหัตถ์นรก ขณะที่เขาพูดจบเสียงของเซียวฮานก็ดังขึ้นพร้อมกัน เปลวเพลิงสวรรค์แผดเผาท้องฟ้า เสียงของพวกเขาดังขึ้นในโลกนี้และในขณะที่พวกเขาพูดโลกนี้ก็จมลงสู่ปรากฏการณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ปรากฏการณ์ที่ม้วนตัวได้ห่อหุ้มทุกสิ่งไว้ และพื้นก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว ทะเลเพลิงที่อยู่เบื้องหลังเซียวฮานกลายเป็นมังกรเพลิงหนาทึบ มังกรไฟพุ่งเข้าหาเช่นแรนราวกับว่ามันกำลังกลืนกินสวรรค์และโลก ในเวลาเดียวกันฝ่ามือสีดำสนิทก็โผล่ขึ้นมาจากพื้น ดวงตาของพวกเขาไร้ขอบเขตขณะที่พวกเขาคว้าขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าพวกเขาต้องการลากเช่นแรนไปสู่นรกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่าสังหารของเชนเบชวนและเซียวฮันอาจกล่าวได้ว่าเสร็จสิ้นในทันที กระบวนท่าสังหารทั้งสองนี้กระจายไปทั่วโลกทำให้ทุกคนในระยะไกลดูหวาดกลัว ดูเหมือนว่าเชนเบชวนและเซียวฮันก็รู้ว่าเช่นแรนนั้นยากที่จะรับมือนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะเอาชนะเช่นแรนพวกเขาใช้ท่าสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดโดยตรง ฉันจำได้ว่าหัตถ์พระพุทธเจ้าแห่งนรกของเชนเบชวนและเปลวไฟแห่งสวรรค์ที่เผาไหม้ท้องฟ้าของเซี่ยวฮันเป็นสุดยอดเทคนิคที่มีชื่อเสียงของพวกเขา ตอนนี้พวกเขาใช้มันในเวลาเดียวกัน พลังที่พวกเขาปะทุออกมานั้นเป็นไปไม่ได้เลย นั่นไม่ใช่ทั้งหมดอย่าลืมว่ายังมีการโจมตีจากสมบัติธรรมระดับราชาของจีคิงลินที่ปล่อยออกมาในท้องฟ้าด้วย เผชิญกับการโจมตีของสามยอดอัจฉริยะ ไม่ว่าเช่นแรนจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาจะต้องตายที่นี่อย่างแน่นอน แม้ว่าเช่นแรนจะตายในที่สุดแต่ชื่อของเช่นแรนก็เพียงพอที่จะดังก้องไปทั่วภูมิภาคทางใต้ หากเขาเสียชีวิตเพื่อจัดการกับสามอัจฉริยะแห่งภาคใต้เพียงลำพัง น่าเสียดายพรสวรรค์ของเช่นแรนแข็งแกร่งเกินไปหากเขายังคงเติบโตเช่นนี้ฉันคิดว่าเขาจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคใต้อย่างแน่นอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ในขณะที่เสียงรอบตัวเขายังคงดังขึ้น ผู้คนนับไม่ถ้วนก็จับจ้องไปที่ที่มาของกระบวนท่าสังหารเหล่านี้ บางคนกำลังคุยกันบางคนมีความสุขและแน่นอนว่าบางคนกังวล ผู้ที่กังวลคือสาวกของเอ็มปีรีนซอสเซ็กที่มาพร้อมกับเช่นแรนเช่นเดียวกับเจ้าฮองเลียนและลิวนานจี เมื่อเผชิญกับเทคนิคอันน่าสะพรึงกลัวนี้ พวกเขาทั้งหมดรู้สึกถึงอันตรายที่หนาแน่นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และต้องการช่วยเช่นแรน อย่างไรก็ตามด้วยการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวไม่ต้องพูดถึงการช่วยเหลือพวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้ สิ่งที่พวกเขาทำได้ตอนนี้คือมองไปที่เช่นแรนอย่างเป็นห่วงและอธิษฐานเผื่อเขา และในขณะนี้เช่นแรนกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน คนส่วนใหญ่คิดว่าเช่นแรนจะตายอย่างแน่นอนเมื่อเผชิญกับการโจมตีของอัจฉริยะทั้งสาม ภายใต้การจ้องมองของทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาทำให้พวกเขาตกใจอีกครั้ง ในขณะนี้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่าเช่นแรนซึ่งกำลังยกท้องฟ้าด้วยมือทั้งสองข้างในตอนแรกทันใดนั้นก็ถอนฝ่ามือข้างหนึ่ง เพียงฝ่ามือก็ยกท้องฟ้าขึ้น ฝ่ามืออีกข้างของเช่นแรนเริ่มสร้างผนึก ขณะที่เช่นแรนสร้างแมวน้ำแสงสีม่วงก็ค่อยๆลอยออกมาจากร่างกายของเขา ทันทีที่แสงสีม่วงลอยออกมามันก็ควบแน่นเป็นดอกบัวต่อหน้าเขา เป็นดอกบัวที่สวยงามและงดงามมาก ดอกบัวมีสีม่วงและดอกตูมหุบแน่น ไม่มีความผันผวนของออร่าออกมาจากมัน ขณะที่การโจมตีของเชนเบชวนและเซี่ยวฮันพุ่งเข้าหาเช่นแรนดอกบัวสีม่วงนี้ก็ค่อยๆลอยไปข้างหน้า เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนดูงุนงง นี่คือการโจมตีแบบไหน ฉันไม่เคยเห็นเช่นแรนใช้การโจมตีเช่นนี้ แม้ว่าดอกบัวดอกนี้จะดูสวยงามมาก แต่ข้าก็ไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานทางจิตวิญญาณจากดอกบัวดอกนี้ ไม่ควรเป็นเช่นนั้นเมื่อเผชิญกับการเคลื่อนไหวของนักฆ่าระดับแนวหน้าของเชนเบชวนและเซี่ยวฮันและการปราบปรามสมบัติธรรมระดับราชาของจีคิงลินเป็นไปไม่ได้ที่เช่นแรนจะปล่อยกระบวนท่านักฆ่าที่ไม่เป็นอันตรายเช่นนี้ เร็วเข้า ดูสิดอกบัวกำลังบานนาทีละนิด อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เดิมทีทุกคนต่างงุนงงกับดอกบัวนี้โดยไม่มีออร่าใดๆที่ผันผวน อย่างไรก็ตามเมื่อดอกบัวค่อยๆลอยออกมามันก็บานนาทีละนิด ทันทีที่ดอกบัวบานทุกคนก็สั่นสะท้านจิตใจด้วยความงุนงงพวกเขารู้สึกเหมือนอยู่ในทะเลทรายที่แผดเผาทำให้ร่างกายของพวกเขาแห้งมาก ยิ่งไปกว่านั้นพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ออกมาจากดอกบัวที่บานสะพรั่ง พลังนี้แผ่ไปทั่วทำให้โลกเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แม้แต่ท้องฟ้าที่เช่นแรนถืออยู่ก็เริ่มสั่นสะเทือน เมื่อพวกเขารู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวนี้ การแสดงออกของเชนเบชวนและเซี่ยวฮันก็เปลี่ยนไปอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซี่ยวฮันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งจากออร่านี้ ในระยะไกลจีคิงลินผู้ซึ่งต่อต้านลูกศรศักดิ์สิทธิ์ก็เบิกตากว้างและจ้องมองดอกบัวที่บานด้วยความไม่เชื่อ เขาไม่ได้คาดหวังว่าเช่นแรนจะยังคงมีพลังงานทางจิตวิญญาณเพื่อปลดปล่อยการสังหารที่น่าสะพรึงกลัวในขณะนี้ ในขณะที่ทุกคนตกตะลึงกระบวนท่านักฆ่าของเชนเบชวนและเซี่ยวฮันกำลังจะชนกับดอกบัว ทันใดนั้นดอกบัวก็บานเต็มที่ เสียงดังขึ้นจากปากของเช่นแรน ดอกบัวม่วงทำลายล้างโลก